ปลาดุกย่างฮ้อนๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วน้ำบักขามเด้อค่ะ ไข่เป็นคอปลาดุกนะคะ เนี่ย ใครน้อชอบปลาดุกย่าง ทางนี้กินได้หมดขอให้เป็นปลานะคะ ปลาดุกย่างเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าจานมันแคบก็เลยขดปลาลงเนาะ อันนี้ข้าวใหม่เด้อค่ะ ข้าวใหม่หอมหอมค่ะเนี่ย ข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่ปลามันแม่นบ่พี่น้อง โอ้ย บ่แม่น เบิ่งมือ พี่น้อง มือเม็ดข้าวแหมพี่น้องจ๋า เม็ดข้าวแหม โอ้ย ฮ้อนค่ะ ฮ้อน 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 เอามาค่ะ มากินค่ะ ข้าวเช้าสำคัญมาก อันนี้ของสาววาเองนะ สาววาจะกินข้าวค่ะ ก่อนจะสตาร์ทงานนะ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกัน น้องดี น้องดี ไม่เอานะคะ อาหารน้องดีแม่วางให้หนูแล้วนะลูก กินอาหารเม็ดบ้างนะ มันจะได้มีประโยชน์ลูกนะ ค่ะ มันซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลูกข้าวเหนียวจ้า นี่ซื้อเขาเด้ค่ะ บ่นึ่งเด้ค่ะ มันแค่ 5 บาท 10 บาทพอละค่ะ บ่ต้องไปนึ่งไปหยัง ให้มันเสียเวลาว่าซั่นซะ กระชับเวลาเข้ามาโดยการได้อุดหนุนน้องเพิ่นเนาะค่ะ น้องเพิ่นอยู่โคราชเนาะค่ะ เพิ่นมาเช่าบ้านเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เน้นข้าวเหนียวใหม่ โอ้ย ออนซอนใจเพิ่น คือได้ เพิ่นได้กำไรหน่อย เพิ่นก็ยอม ขอให้ลูกค้าเพิ่นได้กินนะค่ะ พี่น้องทางลาดปลาเค้าพุ้นก็เข้ามาเด้ค่ะพี่น้อง ป๊าด ยอมใจเนาะค่ะ ในการที่เพิ่นมีน้ำใจนะคะ อยู่ไกลปานใดก็มา อันนี้สาววาบ่ได้เฮ็ดเองเด้ ไปอุดหนุนน้อง เพิ่นมาเช่าบ้านค่ะ เนี่ย เช่าบ้านเป็นหลังอยู่ตรงนี้ค่ะ เนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดเองเด้ค่ะ อาหารช่วงเช้าจั่งซี้เนาะค่ะ ไป กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ กินแน่ ไอ้ มากกินน้อยก็ต้องรองท้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ข้าวเช้าสำคัญที่สุดเลยค่ะ สาววาบ่ปาข้าวเช้าเด้ค่ะ บ่เคยถิ่มข้าวเช้าจักเทื่อค่ะ เนาะค่ะ อ่ะ โชว์อีกที เม็ดข้าวค่ะ ออนซอนหาย งามค่ะ นุ่มละมุนค่ะ เนาะค่ะ มาค่ะ มาจ้ำบัดนี้ มาจ้ำมาคุยก็แล้วแต่ไผมักเนาะค่ะ แฟนคลับมักปลากะกินปลาเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านนี่จะเน้นปลาเป็นหลักนะคะ บางทีก็ปลาทับทิม บางทีก็ปลานิล ปลาสร้อย ปลาสำมะปี สำมะปุ้ยล่ะค่ะ เพราะว่ามันย่อยง่ายสำหรับผู้ป่วยนำเนาะค่ะ บ้างก็ต้ม บ้างก็ลาบ บ้างก็แกง บ้างก็อ่อมค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขในวันทำงาน ในวันลอยกระทงส่ำแหมเนาะค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ